ผลสอบของเอริค เทนฮากฤดูกาลนี้ ถือว่าเป็นยังไง
ตก มันยังไม่ทันจะถามจบเลยผมตอบเลย ตกแน่นอน คือถ้าเกิดผมบอกว่าผ่านเนี่ย ไม่ต้องใช้คำว่าเพี้ยน <chuckles> เพราะว่า อันนี้คุยกันแบบสนุกสนุกนะ ตามภาษาพวกเราแฟนบอล คือปีแรกเนี่ย จบอันดับ3ใช่ไหมทุกคน เราเก็บได้ 75 แต้ม ถ้ามันเป็นการยกระดับหรือต่อยอดเนี่ย แปลว่าเราเอามาตรฐานจากปีแรกก็คือ 75 แต้มเนี่ยเป็นที่วัด
เบส
เป็นแบบมาตรฐานเลย คุณต้องเก็บแต้มให้ได้มากกว่า 75 อาจจะแบบ 77 80 83 อะไรแบบเนี้ย เขาเรียกว่า มีพัฒนาการ เขาเรียกว่าเป็นการยกระดับ เรื่องของผลลัพธ์ แต่ทีนี้พอเหลือแค่ 60 แต้มเนี่ย 60 แต้มไม่พอนะ ปัญหามันเยอะ เรื่องของวิธีการ เรื่องของเกมรับอะไรแบบเนี้ยที่แบบ พอมันเจอตัวเจ็บเข้าไปแล้วมันเป็นหมัดน็อกอ่ะ แล้วก็ มันดูบอลไม่สนุกอ่ะ พอมันเป็นในลักษณะแบบนี้เขาก็เสียศรัทธาแฟนบอลไปเรื่อยๆอ่ะ ซึ่งผมไม่แปลกใจว่าทำไมคน จำนวนมากเลยนะที่แบบเขาอยากให้ปลดเทนฮาก เพราะว่า ศรัทธาของแฟนบอลพอเสียไปแล้วเนี่ย มันเรียกกลับมายากนะครับ มันเรียกกลับมายากมากอ่ะ มันก็เหมือนกับศรัทธาที่แบบคุณมีให้กับนักเตะคนคนนึงอ่ะ กว่าเราจะกลับมาไว้เนื้อเชื่อใจได้อ่ะ มันต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งเลยถูกไหมครับ นี่เป็นผู้จัดการทีมด้วยอะไรแบบนี้นะ คือแมนยูต้องยอมรับว่ามันแทบไม่มีช่วงฮันนีมูนเลยปีนี้ มันอาจจะมีช่วงนึงที่เหมือนเราไม่แพ้ใครเลย 4-5 นัด แต่มันก็เป็นในลักษณะแบบเอาตัวรอดไปเป็นเกมๆอ่ะ ชนะแบบ
ใช่
ชนะแบบลูกเดียว ชนะบิดเบียด ชนะแบบ ยังมานั่งเกาหัวกันอยู่เลยว่าแบบเฮ้ยจะรอดเหรอวะอะไรแบบเนี้ย คือพอมันเป็นแบบเนี้ยคะแนนความนิยมหรือแบบศรัทธามันก็จะแบบลดไปเรื่อยๆอ่ะ ผมว่าไม่ใช่แค่แฟนบอลหรอกไอตัวนักเตะที่มันเล่นอยู่อ่ะผมว่าแม่งก็ต้องมีคิดบ้างอ่ะ ว่าแบบเฮ้ย มันใช่เหรอวะอะไรเหมือนอารมณ์เหมือนเราทำงานอะเนาะ อารมณ์เหมือนเราทำงานแบบโอ้โห คือวิธีการแบบนี้มันดูจะแบบเคมีไม่เข้ากับเราอะ อย่างนักเตะบางคนเงี้ยมัน เขาทำงานได้เขาทำสเกลงานได้ประมาณนี้แต่ เราให้จ็อบ ผู้จัดการทีมนะครับเราให้เขาทำหน้าที่เนี่ยมันเยอะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างวานบิซาก้าอย่างเงี้ย วานบิซาก้าเป็นแบ็คเกมรับอย่างเดียวนะครับ แต่วิธีการเล่นของเทนฮากเนี่ยเขาต้องการให้แบ็คมันหุบเข้าในมาเล่น invert ได้ไงเหมือนในลักษณะดาโลอ่ะ วานบิซาก้าเอาแค่แบบเล่นเกมรับอย่างเดียวหรือวิ่งทางตรงอ่ะ overlap อย่างเดียวยิงบางทีไปพื้นที่สุดท้ายยังมึนเลยอันนี้ให้เล่น invert อีกอะไรแบบเนี้ย ในขณะที่ นักเตะโปรไฟล์บางคนมันดูจะไม่ค่อยเข้ากับวิธีการ พอมาเจอตัวเจ็บ แล้ว ตัวที่เจ็บเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญในแผนเขา มันก็เลยแบบเละเทะตุ้มเป๊ะอะ แล้วก็ squad เราอะเอาตรงๆอะ squad เรามันก็ไม่ได้ลึกหรือไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นตั้งแต่แรกแล้วครับ squad เราอะปีที่แล้วที่เราผ่านมาได้คือเรายึด 11 ผู้เล่นตัวจริงถูกไหมครับ ยึดเป็นแบบแกนหลักๆเลยเฮ้ยแต่ว่าพวกมึงห้ามเจ็บห้ามป่วยนะเว้ย แล้วพอมากลางฤดูกาลเริ่มหายไปทีละคน2คนแล้ว ผมจำได้เลยอีริกเซนเนี่ยไปคนแรกเลยเรายังเป๋เลยเรายังขาดสมดุลในแดนกลางเลย แต่ฤดูกาลเนี้ยเดี๋ยวมันเจ็บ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 เดี๋ยวผัดกันแปะมือเดี๋ยวผัดกัน ไปรับเวรยามที่โรงพยาบาลนี้มันก็ไม่ไหวดังนั้นเนี่ย ดูจากปัจจัยหลายๆอย่างรวมถึงการแก้เกมการวางหมากก็ต้องบอกว่าเทนฮากสอบตกแบบกระจุยเลยนะครับสอบตกแบบกระจัดกระจายเลยอ่ะแบบว่า เละเทะตุ้มเป๊ะอ่ะ แล้วยิ่งเวลาผลงานมันเป็นแบบเนี้ย บางทีแกเมาหมัดเงี้ยแกก็ไปสัมภาษณ์ อะไรที่มันฮาๆ บางทีผมก็เลยบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปว่า ถ้าเกิดเกมไหนมันแพ้เนี่ยเป็นไปได้เนี่ยคุณอย่าอ่านสัมภาษณ์เทนฮากนะคุณสามารถแบบทำหัวให้โล่งได้อะ อ่านแบบเป็นแบบอารมณ์เหมือนขายหัวเราะได้แบบ ในเชิงคอนเทนต์อะได้แต่ถ้าแบบซีเรียสหรือแบบจริงจังหรือหงุดหงิดอยู่นะยิ่งไปอ่านยิ่งโมยิ่งแบบไอ้เหี้ย คุณดูบอลคนละโลก กับเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้เราคิดอย่างนี้เลยนะ <chuckles> ผมแม่งยังจำได้เลยไอ้ <chuckles> biggest picture ไอ้ภาพกว้างอะไรเนี่ย แล้วพอเลื่อนมาเจอโพสต์ข้างล่างแม่งเป็นสถิติแมนยูโดนส่อง <chuckles> เหี้ยแม่งฮาชิบหายเลยก็นั่นแหละนะครับก็อันนี้เป็นภาพรวมในพรีเมียร์ลีกนะของแมนยูไนเต็ดประจำฤดูกาล 2024 ก็คือเละเทะตุ้มเป๊ะสอบตก
อืม
มันไม่มีอะไรมาเราแทบที่จะแบบ ไม่ได้เดินก้าวหน้าเลยอ่ะ เราถอยหลังด้วยซ้ำนะดูจากเรื่องของผลลัพธ์ในปีนี้ เราดูจะถอยหลังด้วยซ้ำไอ้ปัญหาเรื่องของ ลูกเซตพีซลูกตั้งเตะฟรีคิก อะไรแบบนี้การป้องกันก็ยัง คง มีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับเวลาโดนเขาเปิดเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนโอ้โหเหี้ย นี่เรารับมือกับลูกระเบิดหรือเปล่าอะไรแบบนี้เหมือนเขาขว้างระเบิดขว้างน้อยหน่าเข้ามา ก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมเลยนะมันก็แก้ไม่ได้ผมก็ ไม่รู้จะเอาใจช่วยยังไงแล้ว